สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอนำท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลสอบุ๋มครับครั้งที่2ครับ รอบรองชนะเลิศ
ทัดบอลไม่เป็นไรทัดบอลทัดบอล คิว
เริ่มเกมครับในสนามที่1ครับในครึ่งเวลาหลังครับมาที่ surin tts academy ครับ ลูกนี้ให้ไม่ มาลูกนี้มีโอกาสมา ยิงซ้ำอีกโอ้โหลูกนี้แม่เล่นสั้นๆมาที่หมายเลข11ครับ surin tts academy โยกยาวขึ้นรองครับ ใน2สนามครับมาดูที่ surin tts ครับ กับ Bansangkha นี่ครับนี่มาแล้วครับ ลึกยาวถึงผู้รักษาประตูของเชียร์จะหัวใจวายก่อนนักกีฬาครับ <laughs> อาชีพลูกละ100 บาทนะครับสำหรับทีมหนองปู่สวงนะครับในสนามที่2นะครับ เล่นสั้นๆมาลูกนี้มีการแม่ลูกนี้เตะแล้วพืชครับแม่ ยังได้อยู่ที่ Bansangkha เอครับของ Bansangkha เอครับ ถูกมาลูกนี้กับหมายเลข10หมายเลข10วิ่งโค้งทีลูกนี้ว่างงานมีโอกาสครับมาแทงมาลูกนี้โอ้ยมา แรงไปหน่อยครับไหลไปถึงผู้รักษาประตูของที่โยนยาวมาลูกนี้ก็แรงไปหน่อยครับโอ้ ตัดกลับมาที่สนาม2ครับเนี่ยลูกนี้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของโปลิสจูเนียร์ครับ มืดครับโอ้เล่นต่อไม่มีอะไรครับว่าเล่นมาที่หลวงปู่สวงครับหลวงปู่สวง47พลิกกลับไปครับยังไม่ผ่านโปลิสจูเนียร์ยังได้อยู่ที่15ของหลวงปู่สวงครับหลวงปู่สวงมาครับลูกนี้มีโอกาสว่าอย่างไรครับลูกนี้ ไปที่หลวงปู่สวงมาที่15ตัด
จับบอล โยจับบอล นี่ ระวังหลังเข้าจับบอลไปไม่ได้
เดียวเลยทีเดียวครับแม่ลูกนี้แบบว่าเป็นจังหวะฟาวล์ครับในจังหวะแรกครับเป็นฟรีคิกของหลวงปู่สวงครับ อยู่ที่หลวงปู่สวงครับหมายเลข15 15กลับไปยังไม่ผ่านโพลิจูเนียร์ครับเป็นลูกทุ่มของโพลิจูเนียร์ครับ มาที่โพลิจูเนียร์หมายเลข10โอ้โดนสกัดออกครับลูกนี้ ลูกทุ่มของโพลิจูเนียร์ครับ15แต่เข้ามากลางครับที่24 24ฝากไปที่29ครับหลวงปู่สวงกลับคืนหลังมาที่47 47ให้ไปที่หมายเลข29ครับเนี่ยลูกนี้ยังได้อยู่ที่56ครับยังไม่ออกครับหลวงปู่สวงพาบอลขึ้นมายังติดผู้เล่นของ
นั่นเองดิเป็นยืนห่างเกินไป หัว
เกตสู้ได้ไหมเกตสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม
มาดูแน่เคลียร์ออกไปได้ครับแม่ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของหลวงปู่สวงครับ ลูกทุ่มของหลวงปู่สวงครับ มาที่หมายเลข5 15ครับ15ของหลวงปู่สวง ลูกนี้กลับพลิกไปครับแม่ยังติดอยู่ที่หลวงปู่สวงครับ12ไปที่10โปลิจูเนียร์ต้องเคลียร์ออกไปครับโอ้ ยังเป็นลูกทุ่มของหลวงปู่สวงครับ โอ้แม่สนามหนึ่งครับโอ้ ตัดกลับมาก็เกือบเป็นประตูครับ Bansangkhaเอครับโอ้ลูกนี้
ตั้งตรงเส้น
นิดเดียวครับ เล่นจากเขตประตูครับของ surin tts academy นะ ยกยาวขึ้นมาลูกนี้ยังติดได้อยู่ที่ Bansangkha เอครับต้องสกัดครับลูกนี้ มาอยู่ที่ surin tts academy 33ให้มาลูกนี้ ยังติดผู้เล่นหมายเลข20ของ Bansangkha เอครับต้องสกัดออกไปครับ มาที่ surin tts academy ให้มาลูกนี้เตะหลอกนี่ครับแม่ ยังไม่ผ่าน surin tts academy ให้มาใหม่ครับลูกนี้พลิกออกมาที่ตัวเล็กครับ24แม่เราสองไกลได้ติดผู้เล่นของ Bansangkha เอครับโอ้โหต่อไปที่หมายเลข17มาที่ ลูกนี้ <laughs> ไปทำฟาวล์ครับ Bansangkha มาที่หมายเลข11ว่าอย่างไรยังไม่ผ่าน surin tts academy ครับโอ้ เป็นการโดนจุดโทษครับแม่ โอ้ แม่ เป็นการเซฟครับ เป็นประตูครับ ขึ้นนำครับตอนนี้ครับ โอ้แม่ เซฟได้ครับ2ลูกแล้ว โอ้จบเกมครับแม่ Bansangkha เอครับเข้าทีมชนะ